เหรียญ เนี่ยค่ะเหรียญห้าบาท ห้าบาทครุฑ ห้าบาทครุฑ ครุฑเฉียง สองศูนย์และสองสอง ค่ะ รับซื้อเหรียญละสิบบาท ครุฑเก้าเหลี่ยม รับซื้อสามสิบบาท ครุฑตรง สองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาท อืม มาเยอะมาก ครุฑเก้าเหลี่ยมมาเยอะมาก ชอบค่ะชอบชอบมาอีกนะคะอ่าเดี๋ยวป้านาต้องมาเช็คนะคะถ้า เดี๋ยวนี้ไม่แท้ค่ะ ถ้าเหรียญแท้นะคะให้เหรียญละสามสิบบาทเนี่ยหยิบมาเหรียญแรกนี่คือไม่แท้นะคะเห็นไหมคะตะงอยหางค่ะหางตรงกลางอะค่ะเขาคด นะคะเหรียญนี้คือเหรียญครุฑ เก้าเหลี่ยมไม่แท้ เหรียญนี้แท้ค่ะ เหรียญนี้ไม่แท้ แท้แท้ แท้ แท้ ไม่แท้ แท้ มีไม่แท้อยู่สามเหรียญนะคะตามที่ดูเผินๆนะคะยังไม่ได้เช็คละเอียดนะคะ ที่ดูคร่าวๆโดยประมาณนะคะสามเหรียญนี้คือไม่แท้ค่ะ ไม่แท้ดูยังไงเนาะอ่ะป้านาจะให้ดูเนาะว่าไม่แท้ทำไมถึงว่าทำไมถึงว่าเหรียญเขาไม่แท้ใช่ไหมคะเพื่อความโปร่งใส นะคะความชัดเจนนะคะป้านาจะมา ชี้จุดให้ดูว่าไม่แท้เอาเอาไม่แท้มาเอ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 าแท้มาเหรียญเดียวพอค่ะเก็บกัน ถือไว้เต็มมือ นะคะมีแท้อยู่เหรียญเดียวนะคะเหรียญเอาเหรียญไว้บนอ่ะเหรียญนี้ ไว้เหรียญแรก เหรียญแท้อ่ะสามเหรียญนี้คือไม่แท้ นะคะมาดูกันอันดับแรกเลยคือดูผิว ดูผิวดูสีผิวเห็นไหมคะสีผิวอันนี้จะออกเหลืองเหลืองเหลืองหมดเลยนะคะผิดเนื้อ ถือว่าผิดเนื้อค่ะเนื้อไม่ใช่ นะคะออกเหลืองเหลืองนี่ก็เป็นประมาณอัปปาก้าค่ะนะคะผิดเนื้อไม่ใช่นะคะแล้วก็อันดับที่สองนะคะพอดูเนื้อปุ๊บแล้วก็ไปดูหางครุฑเห็นไหมคะหางครุฑ ต้องหาเล็กๆชี้หางครุฑนะคะเขาจะงอ เขาจะคดเนี่ยค่ะปลายหางเส้นกลางนะคะปลายหางเส้นกลางคด บิดนะคะบิดเนี่ยค่ะบิด ทั้งสามอันนี้บิดหมดเลยนะคะ อันดับสองอันดับสามก็ดูความคมชัดดูสละสลวยของตัวหนังสือเนี่ยค่ะอันนี้เขาจะเล็กเห็นไหมคะเล็กคมชัดอันนี้จะหนาหนาแบบเป็นปืด เห็นไหมคะ ตัวหนังสือก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมคะบล็อกไม่เท่ากันเลยค่ะ เบื้องต้นนะคะเบื้องต้นและดูส่วนอื่นๆประกอบอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน เหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกค่ะเหรียญครุฑสิบบาทสองสีธนาคารไทยแห่งแรกรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท เหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกค่ะเหรียญนี้ผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะเหรียญยี่สิบบาทสามรอบค่ะสามรอบพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้ารับซื้อเหรียญละ สี่ร้อยบาทค่ะ เหรียญ เนี่ยค่ะเหรียญห้าบาท ห้าบาทครุฑ ห้าบาทครุฑ ครุฑเฉียง สองศูนย์และสองสอง ค่ะ รับซื้อเหรียญละสิบบาท ครุฑเก้าเหลี่ยม รับซื้อสามสิบบาท ครุฑตรง สองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละ ห้าบาทครุฑเฉียงค่ะห้าบาทครุฑเฉียงจะมีสองสองและสองศูนย์ค่ะห้าบาทครุฑเฉียงพศสองห้าสองสองรับซื้อเหรียญละสิบบาท เหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมแท้ค่ะเน้นนะคะเน้นย้ำว่าแท้ค่ะรับซื้อเหรียญละสามสิบบาท เหรียญห้าบาทครุฑตรงพศสองห้าสองห้าค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ชื่อคุณสมชายที่ส่งเหรียญมาขายให้ป้านาถค่ะขอบคุณมากจริงๆค่ะทั้งหมดนะคะรับไปค่ะ เจ็ดพันห้าสิบบาทค่ะขอบคุณที่ไว้วางใจค่ะ เหรียญหนึ่งบาทครุฑพศสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะมาทั้งสิ้นห้าร้อยเหรียญค่ะ เหรียญครุฑมาห้าร้อยเหรียญรับไปเลยค่ะหนึ่งหมื่นบาท รับไม่อั้นนะคะรับไม่จำกัดจำนวนค่ะมาได้อีกค่ะเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะมาทั้งสิ้นนะคะเก้าเหรียญค่ะรับเงินไปทั้งสิ้นค่ะ สองพันสองร้อยห้าสิบบาทขอบคุณมากที่ไว้วางใจ เหรียญหนึ่งบาทพศสองห้าสองเก้าค่ะพศสองห้าสองเก้าช่อฟ้ายาวนะคะดูตรงนี้ค่ะช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาท เหรียญสิบบาทสตางค์ทอนรับตังค์ทอนมาก่อนใช้ไปดูเพียงพศค่ะ ดูเพียงพศเท่านั้นค่ะดูตรงนี้ค่ะพศสองห้าสี่หนึ่งค่ะส่งขายได้ค่ะรับซื้อนะคะทุกร้านรับซื้อค่ะร้านไม่ได้รับซื้อเหรียญละหกสิบบาท